บทที่ษบทรันตนสูตรยานิทพุตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวานตาริเขสสะเพวะพุตตสุมนาระวันตุอทโทปิกทสกจัสนตุสทัสตังตัสมาหิพูตานิสาเมทะสาเพเมตังกะโรทะมานุสิยาปชาญาทิวา,าระตโตจะหาดันติเยพาเรินตัสมาหิเนระคาถาอัปปะมาตายังกินจีวิตตังอิทาวาุรังวาสะเคสุวาอย่าง ตตนปณิตังนะโนสะมังอธิตะถาคาเตนะอิทัมปิพุทเถรัตนปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหตุยะขะยังวิราคังอะมาตังปณิตังยะทัชคาสักยะมมนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสัมาัมิกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตนปณิตังเอเตนะสจเจนะสวัติโหตุยมัมพุธทธเสยโถปะริวันนะยีสุจิงสมาธิมา น er ันตาลิกัญญะมาหุสัมมาทินาเตนะสัโมนะวิชิติอิทัมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหงตุเยสุปุขละอัฏฐะสตังปัสสะปัสสะถาจตตาริอิตานิยุคานิหุนติเตทะขิเนยัสุขัสตสะภาวะกาเอเตสุนินทานิมหะพรานิอิทัมปิสังเขตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัติหงตุเยสุปัจุตตามานะ สาทันเทนะนิกามินโนโพสะมะสารสาัตนามเิเตปฏติปตาอะมตังวิไคหะสัตตรรัทธามุธานิพุติงพุชามานาอิทัมปิสังเคตตนาปนิตังเอเตนะสเจนะสวติหุตุยะถินทกีโปรปะทวิงสิตโตสิยาจะตุมพิวาเตพิอะสามปะ กัมพิโยจะถูปะมังสัปุริสังวะทามิโยอริยะสัจจานิวิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังคีตตังปนิทังเอเตนาสเจนะสัสติโหตู ยสัจจานิวิภาวะยันติคมภีตระปัญเยนะสุเททิสานิกินยาปิเตหงติสุภุสัปปะามะตานเยพระวังอัตมะมาพิยันติธรรมปิสังเคระตรังปนิตาอิตินะสจ,จินาสวติหงตุสหาวัสทัสนะสัมปัทายะตยโสยมธรรมาชหิตาพระวันติสกายะทิฐิวิจิ กิจจิตจันจะศีละพะตังวาปิยะพัทธิกินจิตจะตูหะปาเยหิวะวิปปะมุตโตจะชะจ,จาริธานิอภาพาโพกาตุที่ทมปิสังเครัตหตังปณิตังเอตินสัสจินะสสวติหตุกินยาปิโสกัมมังกัโรติปาปกังกาเยนะวาจาย,ยุทเจตสาวาอภพาโพโสตสาภะ ปติชะทายะอาภะพาต,าติตถาปัสสะมุตตาอิธรรมปิสังเกตตนังปณีตังเอเตนะสัจินะสวติโหตุวนานวะวานปะคุมเพยัถาพุทสิตะเกค,คิมหานะอาเสปะทามะสมินหิตถาถุปะมังธรรมะวารังอธิสยัยนิพพานะคามิงปะละมังทิฏายะ อิทัมปีพุทเทลตระนนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวุวติโหตุวะโลบาลัยุวะลาโทวะลาหะโล,ะละอนุตตโลธรรมะวะรังอาเทสยิอิทัมปีพุทเทลตระนนปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุสวสติโหตุขีเนงปุรานังวะนะปังนัตถิสัมภะวังวิรัตตะนิวิรตตะจิตตายะติเกภาวาสิภาวาสมเมเตขีณะพีชาอาวิรุหิฉันธา นิพันติธีรายะผะยัมปะทีโปอิทัมปิสังเกตและนังปณิตังเอเตินัสเจนะสวัติโหตุยานิทัพุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังพุทธังนามาสามะสุวัติโหตุยานิทัพุตานิสมาคตาณสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสปุจิตังธรรมังนามาสามะสุวัติโหตุ ญานีท้าพูตานิสมาคาตานิภูมานิวายานิวะอันตาริเขตตถาคตังเทวมนุสสปุชิตังสังคังนามุสนะมัสสะมะสุวติโมตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยาปริสสัพพะโลคาวินิโมตุสัพพะสันตาปะปะชิโตสัพพะเบรามัติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะสัพพิติโยวิราชันตุสัพพะโรอโควินัสตุ มาเตภวัตปันตรายโสุขิธิคายุโกภวะอภิวาธานาสิลสานิจังวุฒาปจายโนจตโาโรธรรมาวัันติอายุวันโนสุขภาลังบทที่สิอาทิตตบริยายาสูตรเอวามิสุตังเอกังสมัยังพะควาขายายังวิหารติขายาสี สัตททมพิคูสหัสเสนนะัตตะลโขภะควาพิขุอมันเตสิสับพังพิขเวอาทิตตังกินจัพพิขเวสับพังอาทิตตัจัคโววินจัคขุงพิขเวอาทิตตังลูปาอาทิตตั จักขูวิญญาณังอาทิตังจักขูสัมปัสโสอาทิตโตยมปิทาจักขูสัมปัสสปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวะอาทุขังมัสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาิตังลาคขินาโตสักขินาโมุคขินาอาทิตังชาติยาฉลามะรันนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาสิหิอุปายาสิหิอาทิตันติวาฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมปัสโสอาทิตโตยมปิทัยโสตสัมปัสสปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขขขขััังงงวววาาาททุุุมส ตามปีอาทิตตังเกินาอาทิตตังอาทิตตังลาคกินาโทสักินาโมหะกินาอาทิตตังชาติยาชลามะระเนนะโสกีเกหิปริเทวีหิทุเขหิธมนะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิคานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคานสัมผัสโสอาทิตคต ยา,ามปีตังฆาณสัมพัสปัจจยาอุปชติวิทยายตังสุขังวัตุขังวะอะตุขังมสุขังวะตัมปีอธิตังกีนาธิตังอธิตังลา,า,าคขีนาโทสักขีนามหขขีนาโทหักขีนาอาธิตังชาติยชาชรามะระนนะสเกเฮฮิผริเทวีทุกขิโทมนัสสีหิอุปยาสีหิอธิตันติวะภามิ ชีวะห a อาทิตาละสะอาอธิตตาชีวะห a วิญญาณังอาทิตตงังชีวะห a สัมภสโสอาทิตโตยัมปิทังชีวะห a สัมภะสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอทุกขัสุ อาทุกขะมาสุขังวะตัมปีอะธิตังคีนะอะธิตังอะธิตังลาคขีนาโทสศคีนาโมหะคีนาอะธิตังชาติยาชรามะลานีนะโสเกหิปริเทวิหิทุกเกหิทมนะเสหิอุปยาเสหิอะธิตันติวะธามิกายโยอะธิตโตโพธพาอะธิตากายวิญญาณังอะธิตังกายยสัมภสุอะธิตโตยัมปิทังกายยสัมภสสปัจจยะอุปชติเวทายิตังสุขังวะทุขังวะอาทุกขะ มะสุขงังวาตัมปีอาทิตังกีนาอาทิตังอาทิตังลักขะกีนาโทสัก,กีนาโมหกีนาอาทิตังชาติยาชรามะระเนนะโสกีหิเบริเทวิหิทุกีหิโทมนาสิหิอุบายาสิหิอาทิตันติวาธามิมโนอาทิโตธรรมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสัจจียะอุปจติเวทายิตันสุขังวาทุกทขังวาอะ ทุกขะมะสุขะวาตัมปิอะทิตังเกนะอะทิตังอะทิตังราคะคินาโทสคินาโมหะคินาอะทิตังชันติยาชรามาลานีนะโสเกหิปะลิเทวีหิทุเกหิโทมนัสิงหิอุปยาสิงหิอะทิตันติวาธามิเอวังปัสสังพิขเวสุตตะวาอริยาสาวะโกจักขุสมิปินิพินตติลุเปสุปินิพินตติจักขุวิญญาณิปินิพินตติจักขุสัมภัสเสปินิพินตติจักขุสัมพัสสะปัจจะยาอุปชัตติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขะมะสุขังวะตัสมิปิ โสตสัม <jamais> ม <drama> ิปนิพินตติสติสุปินิพินตติโสตวิญญาณิปินิพินตติโสตสัมภะเซปินิพินตติยมปิทางโสตสัมภัสปัจจะญาอุปจติเวทายิตังสุขังวะทุขังวะอทุกขะมสุขังวะตัสมิปินิพินตติขานัสมิปินิพินตติขานเสสุปินิพินตติขานัวิญญาณิปินิพินตติขานัสัมภะเซปินิพินตติยมปิทางคานัสัมภะเซ ขานะสัมผัสสรรพจยาอุปัชติเวทยึดตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามัสุขังวะต่จมีปินิพินตติชีวหายะปินิพินตติและสีสุปินิพินตติชีวหาวิญญาณิปินิพินตติชีวหาสัมผัสเสปินิพินตติยัมปีทางชีวหาสัมผัสสรรพจยาอุปัชติเวทยึดตังสุขังวาทุกขังวา อาทุกขามาสุขังว่ตัสมิปินิพินตติกายะสมีปินิพินตติโพธาเพสุปินิพินตติกายะวิญญาณีปีนิพินตติกายะสัมผัสเสปินิพินตติยามปิทางกายะสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติวิทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุกขามาสุขังว่ตัสมิปินิพินตติมานัสมีปินิพินตติธรรมีสุปินิพินตติมโนวิญญาณีปินิพินตติมโนสัมผัสเสปินิพินตติยามปิทางมโนสัมผัสสะปัจจะยาอุปัชติวิทายตังสุขังวุุขังวขามมสสุขัังงววตติิิิิิิิปนนนนพพทาร สิวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตะมิติยานังโหติกีนาชาติบุสิตังพรหมจริยังกตังกัลลานียังนาปารังอิทธาตายาติปชานณติติอิทัมโมโจะภะคะวาอัตตะมะนาเตภิภูพะคะวาโตภาสิตังอะภินันทุงอิมัชมินจะปานะเวรยาการานะลัสมิงพญามานีตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอะสะเวหิจิตตานิวิมุตติงุสติ บทที่13อนัตตลักขณสุตตังเอวังมีสุตังเอกังสมยังภควาภารานสียังวิหารติอิสิปตเนมีคาทายเยตัละโขภควาปัจจวัคคิเยภิกขุอามันมาเตสิรูปังภิกขเวลุอนัตตารูปังจหิทังภิกขเวอัตตาพระวิสานายิทังรูปังอาการอายะสังวัตเตยะรับเบธาจจะนารูกเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาหัวสติยสมาจักโขภิกคเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตตินาจะรับปฏิรูกเปเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมา สิติเวทนานัตตาเวทนาใจหิทังพิขเวอตาภาวิสนายิทัง เวทนาภาทายะสังวัตเตยะละเพทาจะเวทนายะเอวังมีเวทนาของตัวเอวังมีเวทนามะอหโหสีติยสมาจัโภภิกขวเวทนาอนัตตาตสมาเวทนาอาาธายะสังวัตตินาจลพติเวทนายะเอวังมีเวทนาของตัวเอวังมีเวทนามะอหโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจังหิทังภิกขวอัตาอาภาวิสานายทังสัญญาอาาายะสังวัตเตยะละเพทาจะสัญญายะเอวังมีสัญญาของตัวเอวังมีสัญญามาอหโหสีติยสมาจัโ พิคเวสัญญาณตตาตสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินาจารพติสัญญายะเอวังมีสัญญาหตุเอวังมีสัญญามาโหสิติสังขาราอนตตาสังขาราจะหิทังพิขเวอัตาอภาวิสังสุในยทังสังขาราอภาทายะสังวเตยุงระเพัจัสังขาริสุเอวังมีสังขาราหตุเอวังมีสังขารามาอาหิสติยสมะจัโคพิขเวสังขาราอนตตาตสมาสัาราอาภาทายะสังวัตติ นาจาระพาติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอะหิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะเหตุทางปิฆเวอัตตาอะภาวิสานะยะทังวิญญาณังอะภาทายะสังวัตตยะละเพทาจวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอะหิโหสุติยสมาจักโอภิฆเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอะภาทายะสังวัตตินะจาระคาติวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอะหโหสุติ ตังกินมัญญะถภิกเวรุปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมักาลังนุตังสมานุปสิตงอิตังมะไมอิสหหมัสมิอิสมิอัตติโนหิตังพันเตัตังกินมัญญะถภิกเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุ ขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุขังวิปรารินามะทำม,มังกะลังนุตังสมานุปสิตุงตังมะมะออโสหมะเมีเอสโสเมอัตต,ตินโนเหตังพันเตตังกินมัญญะทัพพิคเวสัญญาณิจาวะนิจาวาติอนิจาพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุสุขังวาติทุกขังพันเต ยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัลังนุตังสมานุปัสสิโตตังมามาอิโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทัพพิคเวสังฆารานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัลังนุตังสมานุปัสสิโตตังมามาอิโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทัพพิคเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปนนา จังทุกขังวาตังสุวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินะวิปารินามะทำมังกลังนุตังสัมมานุปัสสิตรงอิตังมาไมอิโสหามัสมิอิโสเมอัตติโนหิตังพันเตตัสมาติหาพิคเว ยังกินจีรูปังอติตานาคัตปัจจุปนังอชตังวาไพหิทาวาโอราลิกาวาสุกุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังรูปังนิตังมะมานิโสหามัสมินาเมโสอัตติเอวามีตังยัฐบุตังสมปัญญายัทธะพังยากาจีเวทนาอติตานาคัตปัจจุปนังอชตังวาไพหิทาวาโอราลิกาวาสุกุมาวา หินาวาปนิตาวายาทูเรสันติเกวาสัพพาสเวทนาเนตังมามาเน,นโสหมามัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสมะปัญญายะทัตทะพังยากาจิสัญญาอติาตาณัคตปัจจุบันังอัชตังวะภิทาวาโอราริกาวาสุกุมังวาหินังวาหินาวาปนิตาวา ยาธุเลสันติกีวาสภาสัญญาณนิตังมามานิสงหามัสมินามิโสอัตติเอวามิตังยถาภูตังสมปัญญายาทัตถะพังเยเกจิสังขาราอติตานาคตาปจจุปนังอัชตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุกุมาวาหินาวาบันิตาวาเยาธุเลสันติกีวาสัะเพสังขารานิตังมามานิสงหามัสมินามิโสอัตติเอวามิตังยถาภูตังสมปัญญายาทัตถะพัง ยังกินจิตวิญญาณอติตานณคตปจุปนังมัจฉตังวาภิกขิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวะหินังวาบานิตังวายาณทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณเดตังมะมะนิโสหมะสเมนามิโสอัตติเอวามิตังยถาภูตังสมะปัญญายาทัตทพัง เอวังปัสสังพิคเวสุตตวาอริยสาวโกโรปัสมิปินิพินตติเวทนายปินิพินตติสัญญายปินิพินตติสังขาเลสุภินิพินตติสิญญาณัสมิงปิณิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมิตริญาหนังโหติชีนาชาติบุสิตังพมะจาริยังกตังกะรนียังนาปะกตัง อิทธา,ตายาติปชานาติติอิทธมมวจฒิจัภควาอัตตมะนาปัญจวคียพิขุภควาโตภาสิตังอภินันทุงอิมนจักปนะเวยยากะระนัสมิงพันญมานีปัญจวคิยานังพิขุนางอนุป,ปาทายะอาสะเวจิอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจริสุติ